พามาชมเจ้ารถรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ Mu-X RS ตัวท็อปเครื่อง สองจุดสอง นะคะ ที่ผลิตตัวเครื่องใหม่ล่าสุดเป็นเครื่อง Maxforce นะคะ และมาในตัวของเกียร์ แปด speed ค่ะ เดี๋ยวสเลพาชมรอบคันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างคันนี้ และที่สำคัญค่ะ มีเจ้าของแล้วเรียบร้อย คันนี้ราคา สองจุดสอง อยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นสี่พัน บาทค่ะ สีนี้เป็นสีใหม่ล่าสุดนะคะ สีเทา Eiger Opaque ค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะมีให้เลือกถึง สาม เฉดสี มีสีเทานี้ สีดำ แล้วก็สีขาวมุกนะคะ แล้วแต่สไตล์ใครชอบแบบไหนแจ้งได้เลยนะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะคะ Black Diamond Grille แบบนี้นะคะ ตัวคาดตรงกลางจะเป็นสี piano black แบบสีดำแบบนี้เลยนะคะ คุมโทนตัวด้านหน้ากระจังหน้าเป็นรังผึ้งแบบนี้เนาะ ตัวครอบนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ จะเป็นดีไซน์สีดำแบบนี้ ซึ่งจะต่างจากทุกๆรุ่นของตัว Mu-X เราเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ Mu-X RS จะมีในส่วนของตัวสเกิร์ตให้รอบคันมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ มีไฟ daylight ในตัว ฝากระโปรงเป็นดีไซน์ใหม่นะคะ มิติของตัวรถเป็นแบบใหม่ แล้วก็โลโก้ใหญ่ๆเหมือนเดิมเลย ISUZU ชัดเจนนะคะ และที่สำคัญด้านหน้านะคะ มีสัญลักษณ์ RS ให้แบบนี้ค่ะ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้ สี่ จุด และด้านหลังอีก สี่ จุด รอบคัน แปด จุดนะคะ ล้อเดิมจากโรงงานนะคะ เป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ แบบนี้นะคะ ตรงกลางเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็ตัวยางเป็น Bridgestone ค่ะคุณลูกค้าตัวนี้นะคะ ตัวยาง สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะคะ เป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ เฉพาะรุ่น RS ที่จะมีดีไซน์ตัวล้อแบบนี้นะคะ ส่วนรุ่นอื่นก็จะแตกต่างกันไปนะคะ แล้วแต่รุ่นแล้วก็รุ่นนี้จะเป็นรุ่นเดียวเลยนะคะ ที่มีในส่วนตัวซุ้มล้อคิ้วล้อเป็นดำเงามาให้แบบนี้นะคะ ตัดกับตัวรถแบบเท่มากๆค่ะ ด้านข้างตัวรถนะคะ จะมีสัญลักษณ์ RS แบบนี้มาให้จากโรงงานเลยนะคะ ตัวหูกระจกนะคะ จะเป็นสีดำ piano black แบบนี้นะคะ โดยที่เราไม่ต้อง wrap แล้วนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็จะเป็นตัวหลังคาดำให้เหมือนกันจากโรงงาน แต่ถ้าลูกค้าซื้อรุ่นอื่นแล้วอยากจะทำสีดำแบบนี้เราก็จัดการได้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวมือเปิดจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ กุญแจเป็นกุญแจ keyless แล้วนะคะ สามารถเปิดประตูจากตัวกุญแจก็ได้นะคะ หรือว่าจะกดจากตัว ปุ่มตรงนี้ข้างๆ ประตูก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของตัวกุญแจนะคะเลยลืมบอกเลย กุญแจรุ่นนี้นะคะ จะมีปุ่มมาให้กดถึง สี่ แบบก็คือเปิดปิดรถนะคะสตาร์ทรถจากด้านนอกได้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถเปิดฝาท้ายจากกุญแจได้เช่นเดียวกันค่ะ มาดูด้านหลังต่อเลยนะคะสำหรับดีไซน์ด้านหลังนะคะ พอเป็นดีไซน์ตัวใหม่แล้ว มันมีความลงตัวแล้วก็สวยขึ้นเยอะมากๆนะคะเขาเรียกว่ามิติตัวรถดีขึ้นนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามด้านบนเป็นสไลด์แบบนี้นะคะ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ แล้วก็ประตูด้านหลังเป็นระบบไฟฟ้านะคะ สามารถเปิดจากประตูก็ได้นะคะ หรือหรือว่าลูกค้าจะเปิดจากรีโมทก็ได้เช่นเดียวกันแล้วแต่ลูกค้าสะดวกเนาะ แล้วก็มีในส่วนของตัว step sensor มาให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ มาดูด้านหลังกันนิดนึงนะคะ ด้วยความที่คันนี้มีเจ้าของแล้วสเลก็เตรียมจะไปส่งมอบลูกค้าที่ชัยภูมิใช่ไหมคะ ก็เตรียมโบขึ้นรถไปให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ที่จะไปส่งมอบ แล้วก็ตรงนี้บริเวณนี้นะคะ สามารถเก็บของได้ด้วยค่ะ และตัวภายในมันสามารถนั่งได้ถึงเจ็ดที่นั่งเนาะ เวลาปิดนะคะ ลูกค้าปิดจากตรงนี้ อ่า อย่างที่เลบอกค่ะ ปิดจากรีโมทก็ได้ ตัวปุ่มกดก็ได้ step sensor ก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลยเนาะ แล้วก็ภายในรถก็กดได้ เซ็นเซอร์ด้านหลังนี้มาให้อีก สี่ จุดแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวชิ้นงานด้านหลังนะคะ ก็จะมีคาด piano black มาให้แบบนี้ตัวสีดำตัดนะคะ เข้ากับตัวรถด้านหลังมากๆ แล้วก็มีสัญลักษณ์โลโก้ RS ให้ค่ะ เดี๋ยวไปดูภายในกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวท็อปค่ะ ในส่วนของแผงประตูนะคะ จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวพับกระจกไฟฟ้านะคะ หมุนปรับไฟฟ้า ล็อกไฟฟ้า แล้วก็ central lock นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวฝั่งนี้นะคะ ฝั่งคนขับก็จะเป็นออโต้ให้ด้วยนะคะสำหรับกระจกนะ ตรงนี้เราปิดไว้เพราะว่าเพิ่งจะติดฟิล์มให้ลูกค้าค่ะ ด้านข้างนะคะ จะบุหนังแล้วก็เดินด้ายสีเขียวมะนาวแบบนี้ แล้วก็ ambient light นะคะสำหรับรุ่น RS นะคะจะเป็นสีแดงแบบนี้เลยค่ะ ภายในนะคะจะเป็นสีดำนะคะ เป็นทรงสปอร์ตคุมโทนสีดำให้ทั้งคันเลยนะคะ ตัวเบาะค่ะเป็นเบาะหนังนะคะ ระบายความร้อนคุมแม็กนวัตกรรมของ ISUZU ค่ะ แล้วก็มีโลโก้ RS ให้ด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วก็เดินด้ายสีเขียวมะนาวแบบนี้เลย และเบาะคู่หน้านะคะ จะเป็นไฟฟ้าแล้วทั้งคู่เรียบร้อยค่ะ แต่ฝั่งคนขับจะสามารถปรับไปถึง แปด ทิศทางเนาะ สามารถขึ้นลงแล้วก็ซ้ายขวาหน้าหลังได้ด้วยนะคะ มาต่อในส่วนของตัวพวงมาลัยเลยค่ะ บอกเลยว่ารุ่นนี้นะคะ ลูกค้าจะได้พวงมาลัยไฟฟ้ามาแล้วเรียบร้อยจากโรงงานเลยนะคะ multifunction ครบเลยค่ะ ด้านขวามือนี้จะควบคุมหน้าจอตรงนี้นะคะ หน้าจอตรงนี้จะขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ แล้วก็หน้าจอตรงกลางจะขนาด เก้า นิ้วค่ะ ฝั่งนี้ควบคุมอะไรบ้างนะคะ ควบคุมความเร็วนะคะ cruise control ล็อกความเร็วอัตโนมัติได้ แล้วก็ keep lane ได้ด้วยนะคะ แล้วก็เว้นระยะห่างตามคันหน้าได้ด้วยนะคะ สามารถปรับเพิ่มเติมได้จากทางด้านขวามือเลยนะคะ ด้านซ้ายมือทำอะไรได้บ้างนะคะ ตัวนี้จะควบคุมหน้าจอฝั่งนี้ทั้งหมดค่ะ รับสายวางสายสั่งงานด้วยเสียงได้นะคะ สามารถดูกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาได้ด้วยสำหรับรุ่น RS นะคะ แล้วก็มี paddle shift นะคะ ที่พวงมาลัยมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขับมันขับสนุกมากๆเลยเนาะ ในส่วนของไฟขอทางตรงกลางเราอยู่ตรงนี้เหมือนตำแหน่งเดิมเลยนะคะลูกค้าคะหน้าจอ เก้า นิ้วสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ Air เป็น Air Auto เหมือนกันค่ะ แยกอิสระความเย็นซ้ายขวาให้นะคะ เกียร์ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้ตัวใหม่นะคะแปด speed ให้แบบนี้นะคะ ฟังก์ชันตรงนี้มีมาครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Engine Stop Start นะคะ แล้วก็ตัวกันลื่นไถลนะคะ หรือว่าตัวลงทางลาดชันนะคะ เบรกมือ Auto Brake Hold นะคะ มีมาให้ แล้วก็คันนี้เราติดกล้องหน้าให้คุณลูกค้าเพิ่มเติมด้วย แต่ว่าตัวนี้เพิ่งจะติดฟิล์มเนาะ เราก็เลยยังไม่ได้ใส่อุปกรณ์ลงไป แต่ว่าเราเชื่อมต่อไว้ให้แล้วนะคะ ที่สำคัญตัว RS นะคะ จะให้กล้องคู่หน้าอัจฉริยะมาด้วยเนาะ เป็นการเตือนช่วยเตือนช่วยเบรกให้เราด้วยนะคะโอเคไหมเอ่ย ด้านหน้าจัดเต็มให้นะคะสำหรับด้านหน้าเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังต่อว่าเป็นยังไงบ้างคะ ผู้โดยสารแถวกลางสามารถนั่งได้ สองถึงสาม ตำแหน่งนะคะ ตรงนี้แล้วก็สามารถชาร์จแบตได้อีก สอง ตำแหน่งตรงนี้เลยนะคะ ตรงกลางนะคะจะเป็นในส่วนที่พักแขนได้ด้วยค่ะ ดึงออกมาแบบนี้นะคะปึ๊บวางพักแขนก็ได้ถ้ากรณีนั่งสองคนใช่ไหมคะ กดเข้าไปนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็จะสามารถวางแก้วได้สองตำแหน่ง แล้วก็ด้านข้างประตูอีกสองตำแหน่งเท่ากับด้านหลังตรงนี้จะได้อีกสี่ตำแหน่งเลยนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังระบายความร้อนเหมือนกันเลย ตรงนี้สามารถแขวนของได้อีกประมาณสี่กิโลเลยค่ะ แล้วก็สามารถปรับแอร์จากด้านหลังก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ไฟมีมาให้นะคะ ปรับพัดลมแอร์ด้านบนได้เหมือนกันค่ะ ตรงกลางถ้าเราไม่มีผู้โดยสารนั่งเราอยากจะเก็บของนะคะทำยังไงได้บ้างเดี๋ยวจะทำให้ดูนะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่ลูกค้าดึงข้างๆตัวเบาะนะคะ ดึงทีเดียวมือเดียวเลยสามารถพับขึ้นได้แบบนี้เหมือนกันแต่นี้เลติดเลติดในส่วนของผ้าคลุมรถเนาะแต่ถ้าเราจะวางราบเพื่อจะวางของอีกก็วางแบบนี้ได้ ด้านข้างเช่นเดียวกันอะ ปึ๊บอย่างนี้ค่ะ เราจะสามารถวางของราบแบบนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าอยากจะวางของอยากจะวางปิกนิกนะขนของอเนกประสงค์มากๆนะคะ ถ้าไม่มีคนนั่งอยากจะวางของก็ได้ หรือว่าอยากจะนั่งแบบครบเจ็ดที่นั่งก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าวันนี้โซเลเตรียมโบที่จะไปส่งมอบแล้วเนาะ ก็เลยจะมีโบที่อาจจะวางเกะกะสักนิดนึงนะคะ ส่งมอบลูกค้าชัยภูมิค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ MU-X RS ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ เครื่องใหม่ สองจุดสอง Maxforce นะคะ ประหยัดน้ำมันขึ้นนะคะ แล้วก็ค่าภาษีถูกลงด้วยนะคะ เพราะว่าเครื่อง สองพัน ไม่เหมือนเครื่อง สามพัน เนาะ คันนี้มีเจ้าของแล้วเรียบร้อยนะคะ จะไปส่งให้น้องกอที่จังหวัดชัยภูมินะคะ ลูกค้าเคสนี้ทำอาชีพค้าขายค่ะ เดิน statement น้อย แต่ก็สามารถสู้แล้วก็ดันเคสกันจนจบเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่หน้าบ้านลูกค้า ใครที่สนใจจะซื้อรถ ISUZU รุ่นไหนนะคะ อยากให้โซเลรีวิวรุ่นไหนเพิ่มเติมยังไง คอมเมนต์บอกโซเลได้เลยนะคะ ยินดีบริการค่ะ ปรึกษาก่อนได้ไม่ว่ากันค่ะ วันนี้ไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ